ไม่เลยบ่งามเลยบ่
ขวดเมื่อวาน
อ๋อ นี่ครับนี่
ที่ทางนี้ไม่กว่า
ไม่เรียน พวกรุ่นนี้มันออกเงื่อนแล้วรุ่นนี้รุ่นใหญ่นี่
รุ่นนี้ละควรหูนี่
นี่ครับนี่คนเหยียบเมื่อกี้ แลนเขาทั้งนั้น
ผู้ที่มีห้อยหางว่ะ
น่าจะแลนออกไปแล้วล่ะรถแลนมาแล้ว เอาละได้รุ่นครับหน้านี่ฮะ เห็นบ่ เห็นบ่ ไปโจเห็นยังครับ ไรบ้างเด้อ ไปโจเห็นหนูป่ะครับเนี่ย แต่บางนี้ก็ติดไปจะมีกันนี่ ฮ่าฮ่าแล้ว บ่ว่าตอนแล้ว เรื่องว่าบ่แมน ฮะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งจำข้องไว้เด้อจำข้องไว้เด้อ บ่แมน เอ๊ะ ไปโจไปเบิ่งยังแล่นมายังแล่นมา หนูเหรอแล่นมาเมื่อกี้น่ะ นี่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  นี่นี่โป๊ะพูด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  ไปหมดไปหมดเลยไปหมดเลย อะไรพี่วะ เดี๋ยวไปเจอมึงไปนะ ฮะ หนูเท้าหนูเท้าครับ เฮ้ย เรียบร้อย เดี๋ยวอย่ารถ นี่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  เฮ้ยนั่นพูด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  มาเถอะพูดพูดพูด เดี๋ยวรถ ไปขาคุณเด้ออะไรมากขาคุณเด้อ ฮะเดี๋ยวเราบอก โอ้นี่หางโอเค ใช่แล้วครับ ว่าได้ทุกหน้าอีหลี <laughs> โอ้หมันยังวะโอ้ครับเป็นครับมันนี่หมันอีหลี ผ่านแค่หน้าเดียว